สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับเต้ยจะมา reaction เพลงใหม่จาก BNK48 ครับซึ่งเพลงนี้ก็ถือว่ารอกันมานานมากๆเลยนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วที่ประกาศว่ามีรุ่น 3 ของ BNK48 นะครับแล้วก็ ครั้งนี้ก็เป็นเพลงแรกก็คือเป็น เพลงรองซึ่งเป็นเพลงเปิดตัวรุ่น 3 เหมือนอย่างรุ่น 2 ก็จะมีเพลง ฤดู ใหม่นะฮะ ซึกิโนะซีซั่นนะฮะซึ่งก็น่ารักมากตอนนี้ก็ 20 ล้านไปแล้วเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลง ใหม่นะครับของ BNK48 ซึ่งเป็น covering song ของซิงเกิลล่าสุดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยดีกว่าครับตอนนี้ผมรอดูหลายๆคนมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นน้องเอิร์ธน้องโยเกิร์ตหรือว่าฮูปไปย่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับไปเลย น่าจะออกแนวแบบ Survival หน่อยเนาะ ฮูปลุคนี้คือเท่มาก ก่อนจะเข้าไปในเพลงจริงๆนะฮะ บอกเลยว่าทุกๆครั้งที่ฟังเพลง BNK แล้วน้องๆได้ติดเซมบัสึเนี่ยเราจะรู้สึกว่า ภูมิใจมากภูมิใจในตัวน้องมากๆผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนกันนะฮะ ไปย่า โอ้ยโยเกิร์ตน่ารักว่ะ โอ้โหคุณดูรอยยิ้มนี่ฮะ ตาย ตายตายตาย
วันหนึ่งท่ามกลางแมกไม้เรียงรายในป่าสุดลึกล้ำบังเอิญเจอโพรงที่ทอดยาวไปที่ไหนสักแห่ง เราสหายยืนอยู่เคียงข้างจงเข้าไปในความอ้างว้างเพียงได้มองความมืดก็ขยับกายต่อไม่ได้เลย หัวใจ หัวใจทำไมถึงเต้นรุนแรงเหลือเกินไม่เป็นไร ฉันจะวิ่งลุยไปก่อนใครทั้งนั้น ก็เรื่องร้ายที่พบเจอความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหว จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันอย่างมั่นใจไม่ลังเลไม่เสียดายจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
มิวสิกวิดีโอภาพก็สวยนะฮะ คือ ตลอดคลิปเนี่ยผมว่าผมนั่งยิ้มทั้งคลิปอะฮะ เพราะว่าน้องๆน่ารักมาก
ถ้าไม่เคยได้พบได้เจอโลกใบใหม่เธออย่าแค่เพ้อจงกระโดดออกมาให้ไวจากโคลนตมที่ซ่อนอยู่ ให้ดวงดาวคอยอยู่เคียงข้างในค่ำคืนโดดเดี่ยวเคว้งคว้างแค่ให้รอยเท้าเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เหลือทิ้งไว้ หัวใจ หัวใจ อาจหวั่นไหวไม่มั่นคงเท่าไร ไม่เป็นไร
น้องคนนี้ก็น่ารัก
ฉันจะวิ่งลุยไปก่อนใครทั้งนั้
น่ารักเต็มไปหมดเลยครับคน
น ก็เรื่องร้ายที่พบเจอทำให้เติบและโตขึ้นไป แม้น้ำตายังคงรินไหลก็จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันมุ่งหน้าไปแม้ต้องเจ็บต้องช้ำใจ จงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแ
โยเกิร์ตตกใจครับผม
รกของฝูง
เจอพี่ปีเตอร์เข้าไปทำไมจะไม่ตกใจ อันนี้พอเป็นแท่งไฟได้ไหม
โลหิตสี แดงสีไรรินยิ่งทำให้รู้สึกว่าเรายังคงมีชีวิตเรายังคงมีชีวิตให้ใช้
โยเกิร์ต is the best ครับทุกคน เอาใหม่ใหม่ดู
ให้รู้สึกว่าเรายังคงมีชีวิตเรายังคงมีชีวิตให้ใช้
ดูดิโคตรน่ารักเลยอ่ะ
อย่าทำให้สูญอย่าทำให้เสียไป ก็เรื่องร้ายที่พบเจอความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหว จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันอย่างมั่นใจไม่ลังเลไม่เสียดายต่อให้มีอะไรมาขัดมาขวางเส้นทางแต่เราจะก้าวข้ามมันไปก็เรื่องร้ายที่พบเจอทำให้เติบและโตขึ้นไป แม้น้ำตายังคงรินไหลก็จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันมุ่งหน้าไปแม้ต้องเจ็บต้องช้ำใจ จงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
เพลงนี้มันดูกลมมากเลยอะแบบ ดูไม่ค่อยขัดเท่าไหร่ แม้ว่าจะเป็นเพลงที่แปลงมานะ น่ารัก First Rabbit นะฮะ เพลงของรุ่น 3นั่นเองไพยาฮูป Is the best ครับโยเกิร์ต เอิร์ธก็ดีครับ แต่เพลงนี้รู้สึกว่า เหมือนน้องแพนเค้กน่าจะผอมลงนะฮะแล้วก็ สำหรับผมเชียร์อยู่2คน ถ้าไม่นับรวม center ที่แบบน่ารักเนาะที่เขาเหมาะมากกับการเป็น double center ในเพลงนี้นะฮะก็คือมีเอิร์ธกับโยเกิร์ตนะแล้วก็รอที่จะให้น้องๆได้โตขึ้นมาแล้วก็ มาเป็น center ในเพลงถัดๆไปของ BNK เนาะเพราะว่าตอนนี้ BNK ก็รู้สึกจะเงียบๆเนาะแต่ว่า ก็ให้กำลังใจแล้วก็เชียร์น้องต่อไปครับภูมิใจแล้วก็ ดีใจด้วย ยังไงฝากติดตามช่องZITTIRAKด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วย แล้วก็ เพลงต่อไปเราจะเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวเรารอติดตามแล้วกันครับ